เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีกระบะสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ กับ Toyota Revo 2.4 ตัว E Auto ค่ะนะคะพร้อมหลังคาแคลิบอยสวยๆ แบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมนะ ถ้าคุณผู้ชมตามหาอยู่แล้วต้องการรถสวยใช้งานไม่ควรพลาดนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานข้าราชการหรือว่าหน่วยงานงานไฟฟ้านั่นเองค่ะท่านผู้ชม มีการ maintenance ตลอดนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมนะคะ ตอบโจทย์นะคะกับคนที่อยากได้รถเกียร์ออโต้นะคะ โดยเฉพาะคันนี้เนี่ยเป็นตัวปี 2020 นะคะ ลูกค้าไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าดูความสวยความเดิมกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลย ดูแก็บด้านข้าง นะคะ แก็บข้าง โป่งซุ้มล้อนะคะ รวมไปถึงตาไฟหน้า สวยใสใหม่นะคะ กลิบคมแท้คมเดิมนะคะ คมแท้คมเดิม เหลี่ยมสันฝากระโปรงคมชัดสวยนะคะ มาพร้อมกระจังหน้า สี่เหลี่ยมคางหมูกระจังแท้กระจังเดิมค่ะนะคะทะเบียนนี้9กไก่มม้า2347 ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะท่านผู้ชมตามหารถสวยๆไม่ควรพลาดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องรถชนหนักพลิกคว่ำนะคะ หรือว่ารถกลับสีกอไม้หรือว่าจะเป็นรถย้อมแมวขายยำขายนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยจะมีการคัดเข้ามาก่อนนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ คัดเกรด A เท่านั้นนะคะ ขอย้ำว่ารถ 500 คันในบริษัทเพชรยนต์เนี่ยมีแต่เกรด A เท่านั้นนะคะ ใครที่กังวลนะคะ หรือว่ายังลังเลนะคะ ไม่เชื่อมั่นในรถมือสองนะคะ ลองเปิดใจให้บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าจะได้เห็นความจริงใจ แล้วก็เห็นรถเดิมๆที่ทางเรานำมา support แล้วก็นำมาเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ รายละเอียดโครงสร้างรถลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเองเพิ่มเติมแล้วนะคะ รถมันเดิมมาก เรา clean เราสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดนะคะ ลูกค้าแค่เอาไปใช้งานต่อเท่านั้นเองนะล้อแม็กอัลลอยสกรู6รูนะคะ ดูจากดิสนะคะ ดิสหน้าด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ดูจากดิสเบรกนะคะ หรือว่าปั๊มเบรกนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดิมแท้แล้วก็ตัวเบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมไม่มีการแก้ไขไม่มีการดัดแปลงนะคะ ตัวกิ๊บล็อกตัวน็อตต่างๆนะคะ กระบอกโช้คสีรอยแต้ม mark อยู่ครบนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวมองข้าง LED นะคะ มาพร้อมกับที่เปิดโครเมียมนะคะ โลโก้กระจกโลโก้ยังบานแท้บานเดิม บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบค่ะท่านผู้ชมนะคะ คืออย่างที่จ๊ะจ๋าให้ดูเลยก็คือรถไม่มีการแปลง แต่สิ่งที่ติดตั้งเพิ่มเติมมาก็คือหลังคาแคลิบอยนะคะ เพราะว่าหน่วยงานส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้หลังคาแคลิบอยเลยนะคะ แทบจะ 100% นะคะ เพราะว่าใส่ของเก็บของนะคะ มีกุญแจล็อกนะคะ เราต่อทะเบียนต่อภาษีให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องไปต่อเองนะ ปีแรกจ๊ะจ๋าบอกเลย เราทำความพร้อมให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะโลโก้ Toyota Prerunner ชัดเจนนะคะ ลูกค้า และจุดที่สำคัญต่อมาลูกค้ากังวลในส่วนของตัวแคสซีนะคะ กลัวตัดต่อแคสซีกลัวตัดต่อตัวถัง ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ลูกค้ามาดูนะคะแคสซีน่ะเดิมทั้งลำเดิมทั้งเส้นนะคะ ไม่มีการเชื่อมต่อไม่มีการปั๊มใหม่ตอกใหม่แน่นอนนะคะ ตัวล้อยางนะคะ ในส่วนของตัวดอกยางเนี่ยยางเนี่ยเป็นยางปี 2024 นะ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 7 นะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะ นี่ ตัวดอกยางเหลือๆเลยนะคะ ยางยี่ห้อดันลอปนะคะ ลูกค้าดูความใหม่ความสวยนะ เดิมมากค่ะ คลิปล็อกต่างๆ บางคนเราก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะคะ ลูกค้าเอารถสวยๆเดิมๆไปไว้ใช้งานกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันนะคะ ลูกค้า จ๊ะจ๋าให้ดูด้านหลังก่อนนะ ตัว ฝาท้ายไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มาจาก King Motor เลยนะคะ รถคันนี้ อ่ะ นี่ ที่เปิดโครเมียมไม่ชำรุดนะคะ ไฮลักซ์ตัว E Revo นะคะ สัญลักษณ์ชัดเจน นะคะ ฝาท้ายไฟท้ายแท้สวยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ต่อให้มันมีร้าวหรืออะไรเราก็ต้องเปลี่ยนให้ใหม่แต่คันนี้ไม่มีนะคะกันชนท้ายไม่มีบุบสภาพสวยสมบูรณ์แบบมากนะคะอ่ะไปดูช่วงล่าง ช่วงล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลากลางลูกค้าดูความใหม่นะคะ รถคันนี้ไม่ได้วิ่งในดินเค็มนะคะ ไม่ได้วิ่งในดินทะเลแน่นอนนะคะ ดูจากลายนะคะบาร์โค้ดติดกับเพลากลางนะ ยังไม่หลุดออกเลยซีเราจะมาร์กยังอยู่เพลากลางอยู่เลยลูกค้าแหนบนะคะ ดูแหนบแหนบไม่มีเสริมไม่มีเติมไม่มีแต่งนะคะ ตัวท่อไอเสียดับเดิมๆไม่มีการแปลงไม่มีการเปลี่ยนนะท่อแคทไม่มีการตัดแน่นอนอ่ะลูกค้าใครชอบคันนี้ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาด่วนนะคะน้องจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสค่ะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ ตัว liner นะคะ liner ก็ สมบูรณ์แบบไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีผุนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวา ตัวน็อตเหล่านี้นะคะ สามารถดูด้วยตาเปล่านะคะ แล้วก็สอดคล้องกับรถไม่เคยโดนนะคะคำว่ารถไม่เคยโดนก็คือตัว น็อต นะคะ เหล่านี้เนี่ยจะไม่มีการแกะหรือตัวเม็ดอาร์ตนะคะหรือว่าเชื่อมต่อตรงนี้รอยเชื่อมต่อตรงนี้จะไม่มีรอยผิดปกติ ไม่มีรอยพ่นสี จะไม่มีรอยโป๊สีเท่านั้นเองนะคะหลังคาแคลิบอยมีกุญแจให้ค่ะท่านลูกค้าอ่ะ โอ้โห สวยมากคันนี้ รีวิวมันมากนะคะคันนี้รีวิวมันมากนะคะ เพราะว่าสวยเดิมมากด้วยนะ เหลี่ยมสันด้านขวา เหลี่ยมสันด้านขวา โป่งซุ้มล้อ สีเดิมเลยนะคะ ลูกค้าดูชัดๆได้เลย ดูรถมือสองไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าเช็คให้ดูให้เดี๋ยวแนะนำวิธีการดูรถมือสองให้แบบฉบับ standard พื้นฐานได้เลยนะคะนี่นะคะ ตัวเบ้าโช้คอ๋อไม่ใช่เบ้าโช้ค แคสซีนะคะนี่แคสซีไม่มีเลขตอกไม่มีปั๊มใหม่ตอกใหม่นะคะ เดิมคือเอกสารเหล่านี้นะคะ ตัวเลขตัวถังเนี่ยสำคัญนะคะ ลูกค้ากับตัวสำเนาเล่มเนี่ยต้องตรงกันนะคะ จะไม่มีรอยการแก้ขีดแก้ไขเลขตัวถังโน่นนี่นั่นจะไม่มีจะเน้นเดิมนะคะ ลูกค้าเน้นเดิมมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลขตัวถังไม่ตรงกันเนี่ยมันจะไม่สามารถโอนได้ นะคะน็อตเดิมสภาพเดิม นี่นะคะ บันไดทางขึ้นเดิม อ่ะไปดูภายในกันบ้าง เข้าภายในเลยนะคะ ภายในแผงประตูสวยไม่มีแก้ไขเดิมทั้งหมดนะคะ ใครที่ติดตามน้องจ๋ามานานอะนะคะ ที่เห็นน้องจ๋ารีวิวแต่ละคันแต่ละรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือเก๋งหรือ New X หรือ Fortuner ก็ตามนะคะลูกค้าจะเห็นเลยว่ารถที่จ๋ารีวิวทุกคันไม่มีสภาพแบบดัดแปลง ไม่มีการเปลี่ยนสภาพมาเลยนะคะคือเน้น original โรงงานเลยนะคะ หัวบงหัวเบาะนะคะ เบาะสภาพ แน่นมาก เดี๋ยวจะทำดูดฝุ่นให้รอบนึงนะ รถหน่วยงานส่วนใหญ่นะคะ จะแทบจะไม่มีคนนั่งหลังเลย ส่วนใหญ่เขาจะมีแค่คนขับไม่งั้นก็นั่งหน้านะคะ สี่ประตูด้านหลังนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเลย ดูจากความใหม่ของตัวเบาะนะคะ ตัวพักแขนนะคะ ที่ รองแก้วน้ำนะคะ headroom สวยขาวสะอาดนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงแต่อย่างใดค่ะท่านผู้ชมนะอ่ะให้ดูชัดเลย ด้านหลังกระเป๋าจิงโจ้ไม่มีชำรุดนะคะ เน้นเดิม รถหน่วยงานค่ะท่านผู้ชม รถหน่วยงานที่มีราวจับบันไดให้เรียบร้อย นะคะ อ่ะ มาดูนะคะในส่วนของแผงประตูนะคะ แผงประตูไม่ว่าจะเป็นการ ตรงสัญลักษณ์นะคะของตัว สัญลักษณ์ปุ่มทำงานต่างๆ ออโต้1บานพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้า น็อตโครงสร้างเสา A นะคะน็อตโครงสร้างเสา A เดิมนะคะนี่ ดูได้เลยนะคะท่อเก็บสายไฟเดิมนะนี่ ที่เปิดนะคะ ตรงนี้เป็นที่ปรับแต่นะคะ ปรับแต่ให้มันเป็นเสียงแหลมเสียงใหญ่นะคะ อันนี้คือเขาติดตั้งเพิ่มมานะ แต่ไม่ได้แปลงแต่ติดตั้งเพิ่มมานะ อ่ะดูตัวเบาะนะคะ สภาพเบาะ เอาไปประมาณคันนี้ แต่เดี๋ยวจ๋าถ้าอยากให้เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ใหม่นะ แก้มขวาส่วนใหญ่จะเป็นแล้วไม้140,000นะคะ เบาะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ได้ช้ำนะคะ รถไม่ได้ช้ำนะคะลูกค้านะคะ ดูได้เลย นะคะ สภาพตรงปกแน่นอนวันที่มาดูรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าระบบไฟ นะคะ ระบบแอร์ระบบลำโพงวิทยุเครื่องเสียง ระบบบลูทูธต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง multifunction ของพวงมาลัยก็คือทำงานได้ปกตินะคะ ให้ลูกค้าสบายใจลูกค้ามาดูรถปุ๊บอุ๊ยเอาคันนี้ก็คือได้คันนี้ไปใช้งานเลยนะคะเรามี warranty ให้นะคะ มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ มีการดูแลลูกค้านะคะ หลังการขายนะคะ น้องก็จะดูแลตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจองจัดไฟแนนซ์ส่งมอบและบริการหลังการขายน้องจ๋าดูแลเคสเองทั้งหมดค่ะนะคะมั่นใจน้องจ๋าได้เลยจากประสบการณ์งานขาย 6 ปีนะคะ ประสบการณ์จากไฟแนนซ์พันกว่าเคสนะคะ น้องก็จ๋าแนะนำให้ลูกค้าปรึกษาน้องก็จ๋าแล้วก็เข้ามาดูรถตัวจริงได้ ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์ตัวรถกันนะคะ ว่าสภาพเนี่ย มีการแปลงไหม มีรอยชนไหม มันสอดคล้องกับเลขไมล์140,000หรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ นะคะ เข้าเครื่องยนต์กันนะคะ หรือว่าจะให้น้องอาจารย์สตาร์ทให้ดูก่อน เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะสตาร์ทให้ดูเลย นะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานง่ายค่ะท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็นเกียร์ manual ถ้าเป็นรุ่น Revo แล้วเนี่ยต้องเหยียบคลัตช์ก่อนสตาร์ทนะคะ แต่ว่าเกียร์ออโต้เนี่ยสตาร์ทปุ๊บนะคะ ไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะอ่ะนี่ ลูกค้าสตาร์ทให้ดูปุ๊บชึกเดียวติดเลยนะคะชึกเดียวติดเลยนะคะ ฝาครอบเครื่องเดิม นะคะฝาครอบเครื่องเดิมเครื่องยนต์ไม่มีสั่นสายพาน timing เช็คระยะมาแล้วนะคะ สายพาน timing เปลี่ยนมาแล้วตอน 100,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ตัวท่อเก็บสายไฟนะคะ หรือว่าตัวน็อตรายละเอียดโครงสร้างต่างๆ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ให้เห็นชัดๆว่ารถที่จ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูเนี่ยสภาพตรงปกแน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะคะนี่สภาพเดิมสวยมากแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆเดิมๆนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยถอดเลยนะคะ ลูกค้าหลายคนอาจจะกังวลอาจจะกลัวว่ากลัวรถเครื่องยนต์หลวมนะคะ ลูกค้าไม่140,000หนูบอกเลย ไม่มีผลกับโตโยต้าแน่นอนนะคะรถมีการ maintenance ตลอดนะคะ ดูจากโครงสร้างรถได้เลย รถมีการ maintenance ตลอดนะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ดูแลรถ เพราะว่ารถหน่วยงานเขาจะเช็คระยะทุกกิโลเมตรเท่าไหร่ที่กำหนด ทางศูนย์กำหนดเขาต้องเข้าเขาเช็คประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้าไม่ใช่แค่เช็คอู่นะเขาเข้าศูนย์ใหญ่เลยนะคะ มันจะเป็นสัญญาของเขาอยู่แล้วหน่วยงานกับหน่วยงานให้เช่ากับหน่วยงานเช่านะคะเขาจะมีสัญญาให้กันอยู่แล้วนะ เครื่องยนต์สวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ใหม่กริบนะคะ ดูสีแต้มมา QC โรงงานนะคะ ไม่มีการแก้ไขดูท่อไอเสียนะคะ เดิมมาก ลูกค้าไม่แค่นี้ ในราคา 549,000 นะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ rate ค่างวดฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 9,300 บาทนะคะ ลูกค้าอยากจะดาวน์ก็ได้จะซื้อสดก็ได้จะฟรีดาวน์ก็ได้ ขึ้นอยู่ความต้องการลูกค้า เอกสารครบเล่มพร้อมนะคะ ทุกอย่างเอกสารที่เรามีนะคะ กับตัวรถแต่ละคันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยแค่ซื้อสดอย่างเดียวเท่านั้นเหรอ หรือว่าจัดไฟแนนซ์ได้อย่างเดียวนะคะ ไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างนะคะ ในกระบวนการถูกต้องการตามกฎหมายทางบริษัทของเราทำทุกอย่างถูกต้องทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ซื้อรถกับทางเรา เรามี warranty ให้ เรามีการ support หลังการขายให้นะคะ เอกสารครบจบนะคะ รับรองได้รถสวยถูกใจคุณภาพดีแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ